ตำบลต้นตาลเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอสองพี่น้อง ตั้งอยู่ในเขตราบลุ่มแม่น้ำและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมาย อีกทั้งมีต้นตาลขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ชาวบ้านเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าต้นตาล และกลายเป็นตำบลต้นตาลมาจนถึงทุกวันนี้ ตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มีทั้งหมด 6 หมู่บ้าน 834 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด 2,374 คน ข้อมูลจากจปฐปี 2568 อยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลต้นตาล
หลังจากที่เราสำรวจข้อมูลจปฐข้อมูลกชช2คไปแล้วนะครับ เราก็นำมาเป็นแผนของตำบลต้นตาลและเฮ้ยเราจะเดินกันยังไง เราจะก้าวกันยังไงนะครับ วันนี้ก็ได้มีการลงมือ ร่วมกันทำแล้วนะครับ โดยเราได้รับการสนับสนุนจาก นี่นะครับพัฒนาชุมชนอำเภอสองพี่น้องนะครับจัดสรรงบประมาณมาส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อมาเหมือนสร้างเสริมรายได้กับชาวบ้าน เพราะฉะนั้นวันนี้ตรงนี้มันมีสุ่มปลายักษ์อยู่แล้ว มันมีเหมือนเรามีตลาดอยู่แล้ว เพียงแต่วันนี้เรามาเสริมให้ชาวบ้านได้มีอาชีพเพิ่ม มีอาชีพเพิ่มขึ้นมาเพราะนั้นวันนี้ เราเชื่อว่า ชาวบ้านกลุ่มนี้เดี๋ยวมันจะขยายไปเรื่อยในการสร้างเสริมรายได้ให้พวกเขาครับ วันนี้เราเลยตำบลต้นตาลของเราเนี่ยเราเน้นการท่องเที่ยวเป็นพิเศษเลย แล้วก็วันนี้หลายจุดมากในตำบลต้นตาลเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปลาลากปลาหม่ำเปยวน เยอะแยะมากมายเลยวันนี้เกิดขึ้นมา ก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของผู้นำชุมชนนี่แหละครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตำบลต้นตาลคือ วันนี้เราไม่ต้องใช้เงินจ้างพวกเขา วันนี้ชาวบ้านในตำบลต้นตาลพ่อค้าแม่ค้ามาร่วมแรงร่วมใจทำงานด้วยความรักความสามัคคีกันโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินพวกเขานะทำกันมาหลายเดือนแล้ว และทุกคนทำด้วยใจผมเลยมองว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราเป็นสิ่งที่มันวิเศษที่สุดสำหรับผม การเป็นผู้นำถ้าวันหนึ่งเนี่ยชาวบ้านชาวช่องให้ความรักให้ความร่วมมือความสามัคคีกัน อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของบ้านเรา
ค่ะดิฉันนางสาวสมพรปานทองคำกำนันตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเรายังได้มีการวิเคราะห์ข้อมูล CIA และข้อมูลจปฐค่ะตลอดจนข้อมูลกชช2ค นำมาพัฒนานำมาวิเคราะห์ค่ะและก็เข้าสู่แผนตำบลซึ่งผ่านไปยังแผนพัฒนาชุมชนแผนหมู่บ้านเข้าไปสู่กระบวนการของทางอบต.ต้นตาลของเรานะคะโดยอาจต้องบอกว่าปัญหาที่เราพบนั่นก็คือปัญหาความยากจนของคนในชุมชนค่ะ ต่อมาเราก็ได้รับการสนับสนุนค่ะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสองพี่น้องปี 2568 ตำบลต้นตาลของเราได้ร่วมโครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประมาณสนับสนุน 10,000 บาทเพื่อมาส่งเสริมในเรื่องของการประกอบอาชีพค่ะโดยที่ทางตำบลต้นตาลของเรานะคะเลือกอาชีพการทำไม้กวาดโดยคัดเลือกกลุ่มที่มีความสนใจไม่ว่าจะเป็นสตรีค่ะผู้ที่มีรายได้น้อยหรือผู้ว่างงานตลอดจนเด็กคนชรานะคะในชุมชนและหมู่บ้านมาร่วมกันฝึกอาชีพ ให้ทุกคนเนี่ยมีอาชีพทำนะคะแล้วก็สามารถเอาไปทำได้ที่บ้าน มีอาชีพเสริมมีรายได้ หลังจากนั้นพอเป็นไม้กวาดแล้วเนี่ยก็นำมาขายที่ตลาดน้ำสะพานโค้งหรือว่าสุ่มปลายักษ์ที่นี่ค่ะทำให้ทุกคนเนี่ยมีฐานะความเป็นอยู่ตลอดจนรายได้ที่ดีเพิ่มขึ้นมาในปัจจุบันนี้ค่ะ
ที่ตำบลต้นตาลนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ก็คือเราก็ได้เดินหน้าประชาสัมพันธ์อย่างเต็มรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ ขององค์การบริหารส่วนตำบลต้นตาลนะคะ เพจราชสีห์ของตำบลต้นตาลนะคะ และทางสำนักงานพัฒนาชุมชนเองก็จะมีเพจของสำนักงานนะคะ มีสื่อโซเชียลต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น X นะคะ เป็น Instagram นะคะ แล้วก็เป็นช่องทาง TikTok นะคะ ที่มีการปักหมุดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพ หรือว่าศูนย์เรียนรู้ต่างๆ ภายในตำบลต้นตาลนะคะ จะทำให้คนในชุมชนนะคะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ